สวัสดีทุกคน ข้อมูลและการวิเคราะห์บริการอยู่ในการติดต่อ GURU.Markets ขอบคุณมากที่ช่วยเรา ความช่วยเหลือทุกรูปแบบสามารถพบได้ในคำอธิบาย ตอนนี้เราจะมาดูตัวชี้วัดหลักของบริษัทกัน Warby Parker Inc. Ticker WRBY การตรวจสอบนี้อิงตามข้อมูลณวันที่ 29 กรกฎาคม 2024 โดยการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Warby Parker Inc. อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Closed มีบริษัท 90 แห่งเข้าร่วมในการเปรียบเทียบและนี่เป็นตัวแทนมาก เราเริ่มต้นด้วยข้อมูลสรุปของบริษัท ต่อไปอีกเล็กน้อยเราจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมแต่ละพารามิเตอร์ ถ้าคุณต้องการคุณสามารถหยุดได้ คุณสามารถดูแต่ละพารามิเตอร์ของบริษัทที่กำลังศึกษาได้ละเอียดยิ่งขึ้น การเข้าถึงโต๊ะที่มีโครงสร้างตั๋วของบริษัทนั้นฟรีและฟรีอย่างแน่นอน โปรดระบุลิงก์การวิเคราะห์บริษัทให้เพื่อนของคุณทราบ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของบริษัท Warby Parker Inc. อยู่ที่ 1.96 พันล้านดอลลาร์ ด้วยมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของหมวดหมู่ย่อยที่ 547 พันล้านดอลลาร์ Warby Parker Inc. มีส่วนแบ่งร้อยละ 0.359 และเป็นหนึ่งในบริษัทขนาดเล็กมากในประเภทย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ 0.26 พันล้านดอลลาร์ และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 98 พันล้านดอลลาร์ Warby Parker Inc. คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 0.26 โดยการเปรียบเทียบส่วนแบ่งการตลาดและมูลค่าตามบัญชีเราจะเห็นได้ดังนี้ แบ่งปัน Warby Parker Inc. ในหมวดย่อยกรณีประเมินมูลค่าตลาดเท่ากับร้อยละ 0.359 การใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลคือ 0.26% ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าการแลกเปลี่ยนถึง 28% การประเมินส่วนแบ่งการตลาดของบริษัทและการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลของประเภทย่อย ไม่ดี -1 คะแนน การประเมินบริษัทขั้นสุดท้าย Warby Parker Inc. จะแสดงให้เห็นในตอนท้ายของการทบทวน โปรดดูการวิเคราะห์ให้จบ หนี้สินทางการเงินขององค์กรมีมูลค่า 0.146 พันล้านดอลลาร์ หนี้สินทางการเงินต่อมูลค่าตามงบดุลคิดเป็นร้อยละ 56.2 ของเงินทุน ส่งผลให้หนี้สินของบริษัททนได้ 0 คะแนน อัตราส่วนมูลค่าตลาดของบริษัทต่อกำไรคือ 0 โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 23.8 ซึ่งแย่กว่าค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยมาก การประเมินอัตราส่วนราคาตลาดต่อกำไรโดยเปรียบเทียบกับบริษัทประเภทย่อย แย่มาก -2 คะแนน กำไรในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่-55 ล้านดอลลาร์ ไม่ทราบรายได้ในอนาคตในอีก 12 เดือนข้างหน้า สิ่งนี้ไม่ดีสำหรับบริษัท การประเมินตัวบ่งชี้กำไรที่คาดการไว้ในอนาคตโดยเปรียบเทียบกับในหมวดย่อย ดี 1 คะแนน อัตราส่วนมูลค่าต่อรายได้ของบริษัทคือ 2.8 ค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยคือ 1.4 ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อย 100% การประเมินมูลค่าตลาดต่อตัวบ่งชี้รายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ไม่ดี -1 คะแนน รายรับในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 700 ล้านดอลลาร์ ไม่ทราบรายได้ล่วงหน้าในอีก 12 เดือนข้างหน้า และนี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อโอกาสของบริษัท ประเมินประสิทธิภาพการขายในอนาคตที่คาดการไว้เทียบกับประสิทธิภาพประเภทย่อย ไม่ดี -1 คะแนน หากคุณสนใจการวิเคราะห์ของเรา ในกรณีนี้ฉันขอให้คุณสมัครรับข้อมูลช่องของเราและคลิกที่กระดิ่ง ขอบคุณมากสำหรับการสมัครอันมีค่าของคุณ อัตรากำไรขั้นต้นคือ -7.9% โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยที่ 5.8% ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ 13.7 การประเมินความสามารถในการทำกำไรจากการขายโดยเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ในหมวดย่อย ยอมรับได้ -0.5 คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนพนักงานในหมวดย่อยคือร้อยละ 0.203 ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง 77% ซึ่งสะท้อนถึงความไม่สมดุลในมูลค่าตลาดของบริษัทในปัจจุบัน Warby Parker Inc. อาจจะไปสู่การตีราคาใหม่ จำนวนทุนต่อพนักงานขององค์กรเท่ากับ 562,000 ดอลลาร์ และในหมวดหมู่ย่อยมี 318,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ 76.7 การประมาณปริมาณเงินทุนของบริษัทต่อพนักงาน เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทประเภทย่อย ทนได้ 0 คะแนน กำไรของบริษัทต่อพนักงานคือ 0,000 ดอลลาร์ เฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อย 13.3 พันดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ 100% การประมาณกำไรต่อพนักงานบริษัทเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทประเภทย่อย ทนได้ ลบ 0.5 คะแนน ปริมาณการขายต่อพนักงานแต่ละคนของบริษัทคือ 200,000 ดอลลาร์ ในหมวดหมู่ย่อยมี 231,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ 16% การประมาณรายได้ต่อพนักงานแต่ละคนเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ ลบ 0.5 คะแนน หุ้นสั้นอยู่ที่ร้อยละ 12.7 โดยมีค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ร้อยละ 8.5 นี่เป็นตัวบ่งชี้ความเสี่ยงในการบีบระยะสั้น ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค RSI 14 แสดงระดับร้อยละ 55 ให้กับบริษัท Warby Parker Inc. สำหรับหมวดหมู่ย่อยระดับ RC 14 จะอยู่ที่ประมาณ 52% โดยเฉลี่ยแล้วหลักทรัพย์ประเภทย่อยจะมีมูลค่าเท่ากับหุ้นของบริษัท Warby Parker Inc. เปรียบเทียบความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัท Warby Parker Inc. และการแชร์หมวดหมู่ย่อย เราจะเห็นได้ว่าในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาหุ้นของบริษัท Warby Parker Inc. มีพลวัตร้อยละ 11.7 เทียบกับการเปลี่ยนแปลงของราคาในหมวดย่อยที่ร้อยละ 7.4 สิ่งนี้ไม่ได้พูดอะไรอย่างชัดเจน แต่คุณต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ ก่อนจะประกาศคะแนนรวมผมขอร้อง ทำการประเมินมูลค่าหุ้นของบริษัท Warby Parker Inc. ในความคิดเห็นต่อรีวิวนี้ เราดูทุกความคิดเห็นและพยายามตอบเกือบทุกความคิดเห็น ผลลัพธ์ -5.5 จาก 10 คะแนนผลลัพธ์เฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย 1.3 คะแนน หากมองให้กว้างภายในตลาดทั้งหมดโดยรวม เราจะเห็นว่าคะแนนเฉลี่ยตลาดหุ้นรวมอยู่ที่ 0.3 คะแนน เทียบกับคะแนน -5.5 คะแนนจาก Warby Parker Inc. มาดูตารางการสั่งซื้อที่มีครับ ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ครับ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจที่เปิดเผยต่อสาธารณะทั้งหมดโดยข้อมูลการประเมินมูลค่าหุ้นและระบบอ้างอิง GURU.Markets เข้าถึงตารางคำสั่งซื้อได้ฟรีและฟรีลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ อันเป็นผลจากการวิเคราะห์หลักทรัพย์ Warby Parker Inc. GURU.Markets เปิดข้อตกลงด้วยเหตุผล Warby Parker Inc. บริษัทที่มีมูลค่าสูงเกินไปที่สุดในประเภทย่อย ขอขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบและสำหรับการใช้ข้อมูลและระบบอ้างอิง GURU.Markets คุณเป็นผู้ชมที่เจ๋งที่สุดในโลกจริงๆ